มาดูอีกจุดหนึ่งคนละจังหวัดแต่สถานการณ์เดียวกันเลยค่ะ ที่ศูนย์โฮมฮักแม่น้ำโขงตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ทางหนองคายแอนด์เฟรนด์ร่วมกับสมาคมเครือข่าย สภาองค์กรชุมชนลุ่มน้ำโขงเจ็ดจังหวัดภาคอีสานแล้วก็กลุ่มฮักแม่น้ำโขงอาเซียนยูธนะคะเขาจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ในช่วงปิดเทอมสำหรับเด็กๆและเยาวชนจากโรงเรียนปากชมวิทยา โรงเรียนวังม่วงพิทยาคม โรงเรียนบ้านวังม่วง แล้วก็โรงเรียนบ้านหนอง ให้เด็กๆได้ตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งแวดล้อมในชุมชนและสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำโขงซึ่งเป็นบ้านของพวกเขา สถานการณ์ในพื้นที่เจอข้อท้าทายไม่ต่างกันค่ะ
เราตั้งชื่อว่าแม่น้ำโขง สองศูนย์สองห้า เพราะว่าเราอยากให้คนมารู้จักแม่น้ำโขงในหน้าร้อนมากขึ้น คิดว่าหน้าร้อนเนี่ยคนจะมาเล่นน้ำบ้าง แต่ว่าจะไม่ได้มาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับนิเวศของแม่น้ำโขงอย่างจริงจังขนาดนั้น เราก็เลยถือโอกาสนี้เอาสองคนสองกลุ่มมาเจอกัน ก็คือเด็กเมืองที่เราอยากจะให้เขารู้จักน้ำโขงมากขึ้น แล้วก็เด็กในพื้นที่เองที่อยู่ในพื้นที่มาต่อแต่ไม่เคยตื่นเช้าตอนตีห้าครึ่งเพื่อที่จะไปสูดอากาศตอนเช้ากลางโขงค่ะ ก็คือว่าอยากให้ทั้งสองกลุ่มมาใช้เวลาร่วมกัน มาใช้เวลาสำรวจสิ่งใหม่ๆที่มันอยู่ใกล้มือของเราไปด้วยกันค่ะ
ลงไปสำรวจแม่น้ำโขงด้านล่างศูนย์ ฮักโขงนะคะ แล้วก็ไป ตัดต้นไม้ลาบยักษ์ แล้วก็ไปเก็บขยะริมโขง แล้วก็ไปสำรวจดอนก้อนแดงค่ะ แล้วก็วันนี้กิจกรรมก็จะมีไปดู แสงแรกของริมโขงค่ะ แล้วก็ กิจกรรมที่ชอบที่สุดนะคะ ก็คือ เวิร์กช็อปสอนทำสร้อยทำกำไลค่ะ
ด้วยความที่เป็นคนหนองคายแต่ว่าเราเกิดในตัวเมืองในตัวเมืองมันก็จะมีความยุคสมัยใหม่มันจะเป็นพวกตึกมันจะเป็นวัฒนธรรมแบบ ไทยกลางที่ถูก modernize มาเรารู้สึกว่าการมาร่วมกิจกรรมปิดเทอมสร้างสรรค์หรือว่ากิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นโดยเฉพาะจากเพจหนองคายแอนด์เฟรนด์นะคะ เป็น ทำให้เราได้รู้สึกเชื่อมโยงกับ บ้านเกิดตัวเองมากขึ้นบางทีเราไม่ได้มองไปที่รอบๆเราว่าเรามีอะไรบ้างเราแค่เรียนหนังสือแล้วก็ออกไปเติบโตข้างนอกการที่เราบอกว่าได้มีกิจกรรมดีๆทำให้เราได้กลับมามองบ้านเกิดตัวเองในในมิติต่างๆค่ะก็เป็นเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าไม่เสียดายเลยค่ะที่กลับมา
คือได้เรียนรู้เกี่ยวกับพืชพันธุ์ในแม่น้ำโขงค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าหินที่แม่น้ำโขงนี่สามารถนำมาทำเป็นสร้อยข้อมือเครื่องประดับได้ด้วยค่ะ